การศึกษาศูนย์การทหารปืนใหญ่ ประจำปี 2568 มีจำนวนทั้งสิ้น 358 คนครับ
ปี 2568 ศูนย์การทหารปืนใหญ่ ได้รับมอบทุนการกองทุนกองทัพบกและสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกจำนวน 17 ทุน ระดับประถมศึกษาจำนวน 92 ทุน ถึงระดับอนุบาลปีที่ 1 ถึงปืนใหญ่จำกัดจำนวน 249 ทุน ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง หรืออนุปริญญาประเภทเรียนดีจำนวน 5 ทุน ผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ผู้ได้รับมอบ ทุนตามที่กำหนดธนพัฒน์ คงสุรินทร์เด็กชายธีรเดชทองเวียง เด็กชายฉัตรชัยมิ่งสกุล เด็กหญิงศศิวิมลเขมปกรณ์บุญยสรางกูล มานางสาววิไลวิภาทองเวียงนางสาวกัญญพัฒน์คำเมือง ใจเสือ เด็กหญิงเย็นนภา เอี่ยมเขียว เด็กชายปณิพัฒน์กองแก้ว นางสาวพัชรมนโคกสวน เด็กชายณัฐวุฒิเจริญสุข หญิงจันจิราเทียบบุญ เด็กหญิงกัญญารัตน์สุขมูล เด็กชายจตุพรจันที เด็กหญิงจุทิมาการจันเสือ เด็กหญิงอรุณรัตน์ขวัญปัญญาพร เด็กชายพัฒพรเงินอ่อน เด็กหญิงวัฒวรรณการคำดี เด็กหญิงณัฐธิดาหอมลื่น เด็กชายณัฐธรสุนทร เด็กหญิงธีรพัฒน์โสดา เด็กชายธนพิชผาสุข นางสาวขจีวรรณสุคงศรีนายสุภชัยมานุกูล นายธีรพงศ์บัวสานางสาวขวัญชนก
การศึกษาประจำปี 2568 ได้แก่บุตรของกำลังพลสังกัดศูนย์การทหารปืนใหญ่ในวันนี้
จากคณะกรรมการแล้วว่าเป็นผู้ที่มีความประพฤติดี ผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ตามที่ผู้มอบทุนกำหนดคุณสมบัติไว้
มีเหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆอันก่อให้เกิดความรักความสามัคคี
ครับพร้อมครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับบันทึกภาพเรียบร้อยครับ